สวัสดีมากๆครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ rov Server ไต้หวันนะครับ ซึ่งวันนี้มีอัปเดตฮีโร่ใหม่นะ นั่นก็คือ เอมิลี่นะครับ วันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกหนึ่ง นะครับ แล้วก็นะครับ มีอัปเดต skin ของ เอมิลี่ด้วยนะครับ ซึ่ง skin นี้เป็น skin ใหม่ของ เอมิลี่นะครับ ชื่อว่า NYPD นะครับ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าตำรวจหญิง NYPD นะครับ NYPD เนี่ยย่อมาจาก New York Police Department นะครับ นั่นคือจะเป็นกองกำลังตำรวจที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งจะปฏิบัติหน้าที่อยู่ในเขตมหานครนิวยอร์กนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเล่นอ่าเอมิลี่สายฟาร์มคลินะครับ เอมิลี่เนี่ยโดยตัวฮีโร่แล้วเนี่ยอยู่ตำแหน่ง fighter tank นะครับ แต่ว่าเลือดของเอมิลี่เนี่ยก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ แล้วก็เกราะเนี่ยก็ไม่ได้มากนะครับ เหมือนมอทอสนะครับ มอทอสเนี่ยเกราะจะมากกว่านะครับ แล้วก็ถึกกว่าด้วย และเอมิลี่เนี่ยมีข้อเสียอีกอย่างนึงก็คือข้อเสียหลักๆเลยก็คือเอมิลี่มันเป็นฮีโร่ที่วิ่งช้านะครับ ช้ามากจริงๆนะบอกเลยโคตรช้า ไล่อะไรไม่ทันเลย เดี๋ยวเราไปบวกตรงกลางกันครับ หลังจากที่เราฟาร์มกันเรียบร้อยนะจ๊ะ อุ้ยช้างช้างโรมนะฝั่งนู้น มา ulti เลย ลุยเลย แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเอมิลี่เนี่ยมันแปลงร่างเนี่ยครับ skill skill เนี่ยมันจะไม่หมดไม่ยกเลิก cooldown นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ skill หนึ่งไปแล้วมันก็ยัง cooldown อยู่ cooldown ต่อจากของเดิมนะครับ นี่ผมคิดว่ามันคือข้อเสียเลย มันจะไม่อ่าเขาเรียกว่าไม่เหมือนเพต้านะ ซึ่งเพต้าเนี่ยข้อดีของมันคือ เอ้ย ตายอื้อข้อดีของเพต้าคือถ้าเกิดว่าเราใช้ skill หนึ่งหรือ skill สองแล้วแล้วกดแปลงร่างเนี่ย skill หนึ่ง skill สองเนี่ยมันจะยกเลิก cooldown แล้วก็จะสามารถใช้ซ้ำได้อีกทีนะครับ แต่ว่าสำหรับเอมิลี่เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดคุณใช้ skill หนึ่งไปแล้ว แล้วคุณกดแปลงร่าง skill หนึ่งเนี่ยมันยัง cooldown อยู่นะครับ ผมแนะนำเวลาคุณจะ ulti เข้าไปล้วงศัตรูเนี่ยแนะนำให้เปิด ulti และลุยเลยนะครับ เพราะว่า cooldown เก็บ ulti ไปก็ใช้ช่วยอะไรไม่ได้ครับ ulti มันไม่ลด cooldown ให้เราเอ้ย ulti ใช่ครับ ulti มันไม่ยกเลิก cooldown ให้เรานะครับ แนะนำให้ใช้แล้วก็เปิดไปเลย คุณจะได้วิ่งเร็วแล้วก็ตีแรงขึ้นด้วยนะครับ รอดไหมเนี่ยซุปเปอร์แมวเออฟาร์มก่อนครับ เฟดฟาร์ม เก็บตังค์กลัวอย่างเดียวคือกลัว กลัวทีมกันเองเนี่ยมา last creep มาแย่ง buff นี่แหละ ไม่ใช่อะไรหรอก บวกครับผมต้องจัดแล้วแหละ ห้าวแย่งบัฟกันนะมา เมื่อกี้ครับเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ครับ มันคิวผมมันออกมาแทงผมรอมันรอมันครับผม เนี่ยเนี่ยลิโป้เนี่ยไม่รู้เป็นอะไร ผมเก็บคีปอยู่ก็มาแย่งจังเจ้าเป็นอะไรเหรอเจ้า สงสัยจะหลอน โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มของเรากันต่อนะครับส่วน ฮีโร่ที่อยู่เลนก็ให้เขาอยู่ ในเลนไป เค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  นะครับชิ้นต่อไปที่เราจะออกก็จะออกเป็นตัวนี้เลย อันติไม่มีว่ะ ไม่อยากบวก เอมิลี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาชัวร์ที่แบบได้คิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคุณเนี่ยต้องมี ulti นะครับ แล้วก็กดบวกไปเลย คุณได้แน่นอน นี่ครับเล่นให้เด็กมันดูครับตายครับตายคาป้อมให้เด็กมันดู ไม่น่าโม้เยอะ โดนไหมโดนไหม ช่วยกันดิพี่อือหือสุดยอดเลยค่ะเข้าป้อม What the fuck? มันต้องอย่างนี้ดิวะซูเปอร์แมน รู้รู้จริงๆเลยรู้จริงๆรู้มุมจริงๆเลยคือแบบสองตัวนี่คือจะได้คิวแล้วคือมึงก็ ผลักเข้าไป แล้วเนี่ยเทวนาถมาแย่งบลูเฉย หรือเปล่าวะจำไม่ได้แต่อย่าแย่งเหอะมานา ต้องใช้อ่ะของมันต้องมีอะนาย ไปล่างดีกว่าครับ ไปล่างเลย ไปลิโป้ลิโป้อย่าให้มันรู้ลิโป้ตะล่อมตะล่อมไปโอ้โหมึงเปิดก่อนเลยใช่ไหมได้กูมาแล้วเพื่อนอย่าไปกลัวเพื่อนมาลาดแล้วเพื่อน เออเจ้าเป็นไงล่ะ เจอตำรวจเข้าไป งงกันดิงงกันดิเวลาขับรถนี่อย่าลืมพกใบขับขี่ด้วยนะครับ ระวังด่านลอยนะครับสังเกตได้นะด่านลอยมันจะไม่อยู่ติดพื้นนะครับมันจะลอยลอย เฮ้ ได้ป้อมล่างที่เรียบร้อยครับ เราได้คริยังยังไม่ได้ครับขาดอีกสามร้อยกว่าสามร้อยหน่อยๆเนี่ยมึงเอาบัฟกูอีกแล้ว พ่อมึงเถอะ ออ ไม่บัฟกูมา โอ้โห ใครรวยมากครับ แย่งบัฟคือแบบ what the fuck แล้วก็วิ่งแบบจากไป มึงแย่งกูทำไมกูงง โอเค เดี๋ยววิปต้องเดินมาทางนี้แน่นอนครับ นั่นไง โอ้ย โอ้โหโดนขี้พันสี่ครับเดี้ยงไปดิครับ เออเออเทลนัสเอาเอาเลยเพื่อน เมื่อกี้โดนวิปขี้ไปพันสี่ลองจาก คือข้อเสียของ อ่าสายครินะครับสายฟาร์มคริก็คือเลือดมันน้อยต้องแบบ เน้นก็คือ combo เดียวให้ตายครับแล้วรีบออกแล้วก็เข้าใหม่ครับ นี่คือความจริงครับคือความจริงเลย เริ่มเริ่มฟื้นนะเกมเริ่มฟื้นนะทีมเราเริ่มเล่นดีขึ้นครับ จะได้จะได้ คือถ้าเก็บ carry ได้ก็สบายอะครับริโป้อย่าเข้าเยอะกูไม่ช่วยมึงนะบอกก่อนกลัว กิวมันเยอะแยะใครจะกล้าเข้านั่นไง นั่นไง เข้าสุ่มสี่สุ่มห้า สุ่มหกสุ่มเจ็ดก็งี้แหละ ใจเย็นใจเย็นอย่ารีบ late แล้ว late แล้ว carry มันยิงแรงถ้าเราเก็บ carry มันช้าเราก็แพ้ครับ ฮิปโป้น่าจะบ่นว่าเอ้ยทำไมเอมิลี่ไม่เข้าเข้าไปกูก็ตายสิกูเห็นนะมันอยู่กันเยอะตากูไม่ได้บอด ตูเลนบอกเอ้ยอะไรมึงมึงเข้าไปทำไมเขา เข้าทำเหี้ยอะไรอยู่กันเยอะมึงไม่เห็นเหรอตูเลนบอกงี้ครับ ไงล่ะผมแปลโหดไหม เอ้ยเอาเว้ย เปิดทีเดียวเดี้ยงเลย โอ้ขี้สี่พันอ่ะบอกเลยโคตรแรง ห้าพันนะ เนี่ยเนี่ยไม่มีคนเข้าอีกแล้ว กูตายฟรีอีกแล้ว โอ้ยประจำ ไม่เอาไม่เข้างอน เข้าไปก็ไม่มีคนซ้อน ช่างเป็นแบบรักกูซะเหลือเกินแต่ละตัว รีโป้ไปไหน ยอมเลยจ้า รีโป้บอกกูไม่ยอมนั่นเรื่องของมึง อ๋อตึงว่ะโคตรตึง <laughs> ทูเลนบอกลิโป้อะไรมึงวะงอนเหรอวะ ไป โอ้โหขี้โอ้โหเฮ้ยอย่างแรง มองไม่เห็นว่ามันตาย จริงๆฮะโดนขี้เมื่อกี้ เตะประมาณสามทีฮะเลือดหายไปแบบหนึ่ง เก้าในสิบอะเลือดหายไปเหลือแค่หนึ่งส่วนสิบ เออว่ะได้แล้วโอเค เราพร้อมแล้วครับผมจะจัดเลยเดี๋ยวจัดเลย มานี่แน่นอนครับ ตักมานี่ก่อน อ่า รู้มึงอยู่นี่ ใจเย็นเรียวมะ กูเห็น ไอ้ดักเอาทูเลนก่อนดีป่าวะ ต้องดักครับ ดักฆ่าเทียตัว นี่ไง เอ้ย เออ หูยังแรง สามพัน เอ้ย เลือดมาจากไหนวะ ฟื้นเฉย คือเป็นช็อตที่โหดมาก คือถ้าเมื่อกี้แบบพลิกกลับมาได้นี่แบบ ปาฏิหาริย์ คือสายนี้เนี่ย มันดีอย่างก็คือมันมันตีแรงนะ มันเน้นแบบเขาเรียกว่าคอมโบเดียวตาย แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือต้องมีต้องมีแท้งเข้ากับเราสักตัวหนึ่งครับ มันถึงจะไหว แต่นี่ทีมมันไม่มีแท้งอะ ก็เห็นนะว่าทีมมันไม่มีใครแท้งให้ใครอยู่แล้ว มันจ้องจะหนีกันอย่างเดียว ไม่มีใครสนอะไร เทล เทลแบบยิงที่เทลโอ้ไหวนั่นน่ะ ชนะนั่นน่ะ เออ จบเลย จบเลยพี่ ไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้ว แบกกว่านี้ไม่เอาแล้ว เหนื่อย โอเค เราแบกป่าวะ ไม่ได้แบกนะ เทลแบกครับ เทลผู้แย่งบัฟฟ้าครับ พลิกมาชนะตอนทีหลังครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผม